แอร์ Daikin นะครับ ท่อเป็นน้ำแข็งหนึ่งเส้น อันนี้ใครเห็นก็ว่ารั่ว แต่ อ่ะดันลง นิดเดียวนิดเดียวพอ พอพอ อันนี้ใครเห็นก็ว่ารั่ว แต่ไม่ใช่นะครับ มีหลายสาเหตุ มาดูข้างหลัง ส่วนข้างหลัง นี้แรงดันน้ำยาเดินเครื่องแล้วอยู่ speed 1อยู่ที่ 25 psi กระแส speed 1อยู่ที่ 1.8 แอมป์ท่อเล็กเป็นน้ำแข็ง มารอดูตอนแอร์เร่ง speed แอร์เร่ง speed แล้วนะครับ อันนี้ step 2 speed 2กระแสขึ้น แรงดันต่ำลง แรงดันต่ำกระแสอยู่ประมาณ 3 แอมป์อันนี้แอร์ 12,000 BTU อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้นี่ท่อหายเป็นน้ำแข็งนะ ดูเกจน้ำยาด้วย แรงดันมี ท่อหายเป็นน้ำแข็ง แอร์เย็น มาดูด้านในอันนี้แอร์เดิน speed สูงสุดนะครับ ท่อหายเป็นน้ำแข็ง คอยเย็น คอยเย็นทุกคอยนะ นี่น้ำติดมือ พอเปิดไปสักพักอินเวอร์เตอร์ มันอยู่ที่ตัวนี้มอเตอร์ไร้วาล์วมันจะหรี่น้ำยาน้อยและน้ำยามากมันไม่ได้เกี่ยวกับ กระแสหรือแรงดันน้ำยานะถ้าบางคนก็จะไป fix อยู่ที่160มันไม่ได้ อันนี้อยู่ที่อุณหภูมิอากาศด้วย ไอตัวมอเตอร์ไร้วาล์วมันจะหรี่ให้เปิดมากเปิดน้อยก็ตามแล้วแต่อุณหภูมิ แวดล้อม มันจะ fix ไม่ได้ว่าถ้าอินเวอร์เตอร์ จะไปเติมน้ำยาเป็นแรงดันไม่ได้ต้องชั่งกิโลเติมเท่านั้น อันนี้ก็มันก็จะได้ค่าของโรงงานมาเลย แรงดันน้ำยามันก็จะแปรผันตามอากาศแวดล้อม อุณหภูมิผิวท่อเซนเซอร์ ตัวนี้มันจะหรี่มากหรี่น้อย อันนี้คือเดินเบาอยู่นะ โอเคครับอันนี้เริ่มเร่ง speed 2แล้ว เห็นไหมเห็นเข็มน้ำยาไหม เข็มยาเริ่มตีลงแต่ไม่ลงสุดนะอันนี้คือในสภาวะปกติทำงานปกติ อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 150โอเค มันก็แล้วแต่บางทีของมิตซูก็ลงมา 120 อันนี้ก็แล้วแต่ยี่ห้อ แต่ว่าของ Daikin ก็อาจจะอยู่ 150 เนี่ยมัน fix ไม่ได้ ถ้าเป็นระบบอินเวอร์เตอร์ ต้องเติมน้ำยาตาม nameplate เท่านั้น มันจะถึงจะทำงานปกติของเขา โอเค อันนี้คือปกตินะครับ อันนี้ไม่ใช่แอร์รั่วนะ เนี่ย เห็นไหม ถ้าคนจับทางไม่ถูก ก็หาแต่รั่ว โอเค อันนี้เรามาถูกทางครับ อันนี้จบงานได้ โอเค อุณหภูมิลมเข้า 26.8 มาดูลมออก โอเค ก็ถึงประมาณ 15 ก็ลงเรื่อยๆ อุณหภูมิต้องต่างกัน ขาเข้าขาออกต้องต่างกัน 12 องศา 10 ถึง 12 องศา ขาเข้าและขาออก โอเค อันนี้ก็ทำอุณหภูมิได้ ทำงานปกติ ดูจากท่อ ช่ำๆ โอเคครับ